สวัสดีครับ มาดูสรุปบนงวดวันที่ 16 ทคนะครับ งวดที่แล้วเนี่ยเข้าทั้ง 2 ตัวบนไอ้2ตัวนะฮะ2ตัวล่างนะครับ 91 นะครับ แล้วก็ออกโต๊ะ709 นะครับ ออก 097 นะครับ งวดที่แล้วเนี่ยครับ นี่ครับงวดที่แล้วนะ เห็นผมแต้มไหมเนี่ยนี่ครับ 709 กับ 19 งวดที่แล้วครับ จากพลดลโชคนะครับเดอะซารูน แล้วก็นี่ใบที่ผมหาเด่นนะฮะเนี่ยหาเด่นไว้คัดไว้ก็ 709 เหมือนกันนะครับ เลขน้อยๆตัวนะครับ 709 เนี่ย1ทคนะ เอามาดูสรุปงวดนี้ งวดนี้ก็คือสีแดงนี่ก็คือเด่นสุด แล้วก็ขีดเส้นใต้สีแดงก็คือ double เด่น สีน้ำเงินก็รอง ขีดเส้นใต้ก็รองบนล่างนะครับ กลับด้วย สองหาตัวโต๊ดก็คือนะฮะโต๊ดเต็งนะครับ มีแค่นี้นะครับ 985 495 1915อะไรพวกนี้นะครับ สวัสดีนะครับ